ทำโจ๊กต้มยำในเครื่องปั่นกัน
เสียงดูตื่นเต้นปะตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่ามาอวดเครื่องปั่นจ้า
ขอป้ายยาน้องคนนี้เครื่องปั่นร้อนเย็นพลังสูงรุ่น BL เก้าแปดห้า จาก TEFAL
เขามีมาให้สองโถนะคะ โถแรกเป็นโถแก้วทนความร้อนที่เราใส่โถแก้วนะคะ
เวลา
ไฟน้องจะขึ้นสีแดงโถปั่นอันนี้สำหรับปั่นเมนูเย็นค่ะ
ส่วน
เขามีระบบสุญญากาศด้วยนะตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
นะ
ไฟก็จะขึ้นสีฟ้า อันนี้คือก้านคนส่วนผสมนะคะ เขาให้มาด้วย มาเริ่มทำโจ๊กกันค่ะ
ด้วย
เอาถ้วยที่เขาแถมให้นะคะ ใส่น้ำลงไปแปดถ้วยเราก็ใส่รากผักชีกับเครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดส่วนเนื้อสัตว์ตามใจชอบเลยค่ะ
แล้ว ส่วน
ของไอก็จะมีหมูหมึกแล้วก็กุ้งนิ่ม เราจะทำน้ำต้มยำกันก่อนค่ะ
เรา
กดที่ทำความร้อนอันนี้ไม่ได้ปั่นนะ อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นเวลาสิบนาทีหรือว่าใครจะต้มน้ำแค่ห้านาที
หรือ
อีกห้านาทีค่อยใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็ได้ค่ะ ครบสิบนาทีเราก็ตักเครื่องออกมาได้เลยค่ะ ให้เหลือแต่น้ำ ใส่ข้าวสารลงไปสองถ้วย ตามด้วยต้มยำซุปก้อน ที่ฝามีระบบเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าปิดไม่สนิทน้องก็จะไม่ปั่นให้ จากนั้นกดที่โหมดทำซุปได้เลยค่ะ เขาเซตไว้ให้แล้วครึ่งชั่วโมง
คือเราอะชอบมาก ปกติไอชอบกินโจ๊กมาก แต่ว่าแบบเวลาที่เราต้มข้าวเองอะข้าวมันระเบิดใส่แขนแล้วแบบอันเนี้ยน้องสามารถต้มให้แล้วก็ปั่นให้ได้เลย
ที่สำคัญคือน้องปั่นละเอียดมาก ทุกคนดูนี่เนื้อเนียนมาก อุ๊ย เนียนขนาดนี้เหมาะสำหรับทำน้ำเต้าหู้อยู่นะ คลิปหน้าเลยไหมล่ะสนใจเครื่องปั่นนี้นะคะ
ใคร
ไอแปะพิกัดไว้ให้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ของมันต้องมี